สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดู ที่นานะฮะ ที่นาห้าไร่กับอีกยี่สิบห้าตารางวาอยู่ตำบลป่าแงะ อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะฮะลูกค้า ก็เป็นพื้นที่นาห่างจากชุมชน ประมาณ สี่ร้อยเมตรนะลูกค้าก็ยังเห็นหมู่บ้านนะฮะชุมชน อยู่ใกล้ๆนะฮะ ชุมชนหลังสุดท้ายแล้วก็เสาไฟฟ้าหลังสุดท้ายก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะลูกค้า ก็เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาบ้านสวนนะฮะ ก็ช่วงนี้เป็นฤดูกาล หว่านผลผลิตนะฮะหว่านผลผลิตตอนที่เรามาถึงก็ น่าจะหว่านผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็พื้นที่นาแปลงนี้ติดถนนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกเมตรนะฮะติดถนนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ดูจาก รูปลักษณ์แปลงนี้ก็จะมีอยู่สาม สามล็อกนะฮะสามล็อกสามแปลงนานะฮะ หนึ่งร้อยสิบหกเมตร ความลึกด้านซ้ายนี่เข้าไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะลูกค้าอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเมตรก็จะประมาณเสารั้วตรงนั้นนะฮะ เสารั้วตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะฮะนะ ก็ประมาณสองแปลงนานะฮะความลึกเข้าไป เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะฮะด้านหลังก็มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนด้านขวานี่ความลึกอยู่ที่หกสิบสามเมตรนะฮะ ก็ด้านข้างอยู่ติดกับสวนชาวบ้านนะฮะเป็นสวน สวนลำไยนะฮะสวนลำไย ก็จากเดิมก็เป็นพื้นที่นาเหมือนกันนะฮะแล้วก็ปรับปรุงมาเป็นสวนเนาะแปลงนี้ ด้านหลังเป็นวิวเขานะลูกค้าหลังเป็นวิวเขาฮะ ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ หันหน้าแปลงไปทิศตะวันออก ก็ห้าไร่ยี่สิบห้าตารางวาเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ ถนนหน้าที่ดินก็จะเป็นถนนลูกรังนะฮะมีคลองคลองชลประทานนะฮะ ส่งน้ำ เป็นเส้นแนวตรงเลยนะฮะเป็นเส้นแนวตรง ถ้าจะเข้าพื้นที่ดินก็เห็น หลายๆท่านนะฮะก็เอาท่อมาวางแล้วก็เอาดินมาถมนะฮะเข้าแปลง แปลงที่นานะฮะ นะฮะแบบนี้นะฮะ ก็รูปลักษณ์แปลงสวยเลยนะฮะลูกค้ารูปลักษณ์แปลงสวยมากนะฮะแปลงนี้ นะฮะ หน้ากว้างติดถนนคลองชนนะฮะไป เป็นแนวนี้เลยนะฮะ ชิดรั้วนะฮะ ก็ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะยังไม่ถึงนะฮะแปลงนี้ยังไม่ถึงก็ น้ำต้องเจาะใช้นะลูกค้าเจาะใช้ ส่วนไฟฟ้านี่ น่าจะขอขยายเขตได้นะฮะ ก็ ถ้าใครจะทำบ้านสวนบ้านการเกษตรก็ขอไฟการเกษตรได้นะฮะ อยู่ตำบลป่าแงะนะฮะลูกค้าอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็ที่นาแปลงนี้นะฮะอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงราย สี่สิบหก กิโลเมตรนะฮะลูกค้า แล้วก็อยู่ห่างอำเภอป่าแดด แปดจุดสอง กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ อยู่ห่างเทศบาลตำบลป่าแงะ สามจุดเก้า กิโลเมตรนะฮะ ก็ลักษณะเป็นที่นานะฮะที่นาแถวนี้ก็เป็นที่นาทั้งหมดเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวเขานะฮะ วิวเขาค่อนข้างสวยนะฮะ ก็เหมาะสำหรับ ลูกค้าวัยเกษียณนะฮะทำ การเกษตรนะฮะ ก็ห่างชุมชนประมาณ สี่ร้อย เมตรนะลูกค้า เดี๋ยวเราจะปักพิกัดแล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ในรายละเอียดนะฮะ ลูกค้าสามารถเข้าชมรายละเอียดของเราได้ที่ ใต้ YouTube เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวตามไปชมทางออกจากแปลงนี้กันเลยนะฮะ ก็ไปชมทางออกจากแปลงที่นากันนะฮะลูกค้า ถ้าหน้าฝนกันมันน่าจะเละนะถนนนี้เป็นลูกรังนะแน่นเนาะ หน้าฝนก็ ใช้รถได้นะลูกค้าไม่เละนะเพราะว่าเป็นลูกรังนะฮะ ทางเข้าที่นานี่ค่อนข้างแคบนะฮะรถสวนไม่ได้นะฮะ ประมาณสี่เมตรเนาะ เว้นรถกันเอาเนาะ เสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายก็จะอยู่หน้า ถนนด้านหน้าของเรานี่เองนะฮะ เข้ามาประมาณสี่ร้อยเมตรนะลูกค้า อันนี้ก็เป็นชุมชนแล้วนะฮะเป็นชุมชน แล้วก็คอนกรีตนะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ ออกตั้งเก่าเขาก่อนเราเอาตั้งใหม่
ลองทำไมบอกตรงนี้บอก ใกล้เลยเนาะ
เราจะออกทาง เมื่อกี้เราจับ จี พี เอส ออกมาทางซ้ายมือนี่ฮะ ซ้ายมือตรงเสาไฟฟ้านี่ก็ออกถนนใกล้นะฮะ เดี๋ยวเราจะออกทางใหม่นะฮะทางตรงนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านชุมชนหนาแน่นแล้วนะลูกค้านะ โอเค ซับมันนะ ถนนกว้างนะฮะรถสวนกันได้ดีเลย เลี้ยวซ้ายนะฮะ นะฮะอันนี้ก็เป็นทางหลักของหมู่บ้าน เลี้ยวซ้ายน่าจะใกล้กว่าแต่เขามาเลี้ยวขวาเลยอ้อมเนาะ ไปเลี้ยวขวาเข้าเนี่ยฮะ นี่ก็ออกถนนใหญ่แล้วเนี่ย ซอยเยอะเนาะ <laughs> งงเอ้ยนี่เราถนนใหญ่ ที่จริงถนนใหญ่ก็ไม่ไกลนะลูกค้าแต่เรา เราไม่ค่อยชินทางนะ ถนน ป่าแดดป่าแง่นะฮะก็อยู่ด้านหน้าของเรานี่นี่เลยนะฮะเป็นถนนสี่เลนนะลูกค้านะ บ้านสันติเกษตรพัฒนานะ อันนี้ก็เป็น เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอพานนะลูกค้านะ แล้วเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอป่าแดดนะฮะ จุดนี้ก็จะอยู่เป็นหมู่บ้านป่าแงะนะฮะ หมู่หมู่ห้าซอยสี่สันติสุขนะ อ๋อลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ